อืม
ปิดนี้คือในลักษณะเห็น
<laughs> ปิดนี้
อืม
สวัสดีพ่อใหญ่นะคะวันนี้
เออ
มีโอกาสได้รับเกียรติจากพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ค่ะ
สวัสดีครับพ่อใหญ่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> เป็นบุญนะนี่ได้มาเจอ
อืม จ้า
อาณาจักรของพ่อใหญ่สัมฤทธิ์แล้วก็เจ๊เพนคนสวย
สวัสดีค่ะแม่เพ น ค่ะ
ตัวจริงสวยมากพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
สวยดูงามอ่ะบ้านเฮาเอิ้นงามแล้วก็อันนี้เป็นเภสัชกรใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะประจำ
สวัสดีครับ
เภสัชกรประจำบริษัท
บริษัทวันดีเบอร์ พี่ซูเปอร์
ไม่
ชื่อว่าพี่ซูเปอร์เนาะ
อายครับ
ค่
ครับ
แต่หน้า
ะ
ซูเปอร์ครับ
ยังเด็กๆอยู่เลย
หล่อมาก
อืม
32 33 ปี
32ครับ
อ่า
อ๋อยังเด็กๆหน้าเด็ก
เก่งมาก
จริงๆแล้ว
มาก
จบอะไรนะ
การตลาดครับ
การตลาด
ปริญญาตั้งหลายใบ
เมื่อกี้คุยสนุก
จบการตลาด
ค่ะ
เมื่อกี้คุยอย่างเมามันว่าที่ไปที่มากว่าจะมาเป็น
ค่ะ อ่า ก็จะมาเป็น
กว่าจะเป็น
บริษัท
สมุนไพรคุณสำลี
กว่าจะเป็นสมุนไพรคุณสำริด
ค่ะ มันลำบาก
กว่าจะมีผลิตภัณฑ์หลายๆตัว
ดีๆมาให้พี่น้องได้ทานเนาะ
ค่ะ
ลำบากค่ะ
เริ่มจากยาสมุนไพรก่อนแล้วค่อยพัฒนามาเป็นปุ๋ย
จ้ะ
มาเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสัตว์
ค่ะ
มาเป็นแป้งพับเบอร์ตอง
เป็นรากสามสิบ
ตอนนี้เรามีโครงการว่าจะทำครีมหน้าใส
อืม
พิมพ์รถฟ้า
จ้ะ
ครีมลดฝ้า
ค่ะ
พวกยาสีฟันพวกสบู่ คือจะเข้าวงการผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางอะเนาะ
ค่ะ
คือเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่แล้วก็เป็นแบรนด์ใหม่
ให้พี่เพนเป็นพรีเซนเตอร์เพราะว่า วัยจาก45ขึ้นไปนี่เนาะ
ค่ะ
ผู้หญิง ผู้หญิง
พี่เพนจะ54แล้วเนี่ย
หุ่นยังสวยไม่ใช่ยังสวยก็คือดู
54
ดีอะ
54นี่ค่ะ
เราต้องมีผลิตภัณฑ์สำหรับคนวัยนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะก็กินราก30นี่แหละบอกตรงๆนะกินมาตลอดเลย
อืม
อันนั้นเรื่องภายในที่เราต้องมีเรื่องภายนอก
เรื่องภายในของผู้หญิง จ้ะ
ครีมฝ้าครีมอะไร
โฆษณาเองกินเองก็คือไว้ใจสินค้าตัวเองกินมันมาโดย
พวกครีมพวกสบู่
อืม
ตลอดแล้วเป็นคนแรกที่ กินแล้วก็มาขายด้วยตนเองถ้าไม่มีศูนย์สมุนไพรพระเทพระยองพี่จะไม่มีวันนี้
อืม
เออ
ถ้าพี่ไม่ได้ไปเที่ยวศูนย์สมุนไพรพระเทพระยองกับสามีพี่จะไม่ได้ราก30มาขายแล้วจะไม่มี ชาชงทีแรกๆเนาะมันเป็นชาชงก่อนแล้วเราก็มาทำเป็นน้ำทำเป็นแคปซูลเนาะ
ค่ะ
เราก็พัฒนามาเรื่อยๆเรื่อย
ตอนนั้นคือได้ไปเที่ยวอันไหนก่อนคะ
ๆเอาสื่อมวลชนจังหวัด
อ
เขาเลือื
ม
กสื่อมวลชนที่มีชื่อเสียง
ทุกปี ทุกปี
ว่าจังหวัดขอนแก่นนี่เขาจะเรียกเอาใครอย่างเงี้ย
อืมอันนี้ก็เลยพาแฟนไปด้วยนี่สิบอกค่ะ
เรียกให้ เขาว่า
ค่ะเขาพาแฟนไปด้วย
ใบต้องให้แฟนไปได้หนึ่งคน
ค่ะ
ถ้าใครมีแฟนสองคนก็ไปคนเดียว
อืม <laughs> เรื่องค่ะ
เออ
อ๋อบัดนี้พี่เพ่นก็เลยไปเจอร้านนี้มันบอกค่ะ
<laughs>
ไปเจอ
ไม่คือ ที่ไปมันเป็นปตทไปกับปตทเนาะปีนั้นเนาะ
เออปตทก็พาไปเที่ยวไปกิน
อ่า พาไปเที่ยวไปกินทุกปีสื่อมวลชนปตทเขาดูแลดีดีนะ
เออ
อืม
เนี่ยทุกวันนี้เขาก็ดูแลดีแต่เราออกจาก
พาพักโรงแรมไง ตื่นเช้ามาก็เข้าศูนย์พระเทพ
ศูนย์ เราออกจากสมาคมสื่อมวลชนแล้ว
ไปดูสมุนไพรเข้าใจไหม
ทุกวันนี้เพื่อนก็ยังเลี้ยงพวกสื่อมวลชนดีอยู่นะปตทเนี่ยไม่ได้ชื่นชมนะ แล้วก็ขอบคุณปตทถ้าไม่มีปตทวันนั้นจะไม่มีสมุนไพรรากสามสิบในวันนี้
อืม
พอไปเจอปุ๊บอันร้านหยังก่อคะที่ว่า
ศูนย์สมุนไพรพระเทพระยองที่ขายรากสามสิบอยู่ในนั้นคือกลุ่ม
อืม
เขาเรียกกลุ่มอะไรฮะ
เขาเรียกว่ากลุ่มแม่บ้าน
กลุ่มแม่บ้าน
อืม
กลุ่มแม่บ้านชุมชนในแถวนั้นน่ะเขาปลูกรากสามสิบแล้วเขาก็เอาไปส่งศูนย์สมุนไพรพระเทพระยองแล้วก็ขายอยู่ในนั้น
เพราะคนเที่ยวแต่ละวันหลายพันเนาะเขาก็ไปนั่งขายเขาก็มีช่องมีห้องให้ขายนะ
แล้ว แล้วพวกพี่ที่ แล้วพวกพี่ที่พาไปเนี่ยเขาบอกว่าใครมาถึงสมุนไพรพระเทพระยองถ้าเป็นผู้หญิงถ้าใครไม่ซื้อรากสามสิบกลับคนนั้นถือว่ามาไม่ถึง
แต่ส่วนใหญ่คนไปถึงผู้หญิงเนาะพ่อสื่อเราก็สิจบแต่อันนี้ต่อยอดได้
ค่ะ ต่อยอดได้
เออ
เก่ง
เพราะมา
แล้วไม่ใช่
มากอ่ะ
กินไง
แล้วไม่ใช่พี่คนเดียวที่ซื้อมานะแล้วก็ภรรยาของพี่ชาติชายชาธรรมาตอนนั้นเป็นแกเป็นนายกสมาคมสื่อมวลชนหรือยัง
อืม
ใช่
ซื้อมาด้วยกันเหมือนกันเขาก็ขายของเขาเราก็ขายของเรา
อืม เขาเจริญเติบโตไหมคะ
คนคนนั้นขายแต่หยุด
เพื่อนเพื่อน เพื่อนเป็นแม่บ้านแล้ว
อื
เพิ่นเป็นแม่
เพื่อน
ม
บ้าน
เพื่อนก็ขาย
เราเพิ่นไม่พัฒนาสินค้าต่อ
ในแนว อ่า
ขายเป็นฝอยๆไง
จ้ะ
แต่เราหลังจากขายฝอยแล้วมันขายฝอยดีขึ้นเรื่อยๆเราก็มาทำเป็นน้ำ
อ่า
อ
เป็นน้ำเสืร็จแล้วเราเข้ามาเป็นแคปซูล
ม
อืม
เราก็เลยเป็นยังไงทั้ง
ทีแรกเป็นชาชงก่อนด้วยซ้ำ
เออ
ทำเองนี่บอกคะ
เหมือนเป็นซองทำเองเลยนะคะเหมือนกระดาษสาที่เป็นซองสำเร็จเหมือนชาฟิตนงฟิตเน่นะทำ
โอ้เป็นฝุ่นๆนะ
อืม
เออมันฟิตเน่เคยเห็นไหม
บดเป็นฝุ่น แล้วเราก็เอากระดาษ
ค่ะ
เออ
สามาซีล เราทำเองด้วย
อันนี้เราทำเองหมดเราไม่ได้เข้าโรงงาน
อ
เราจ้างคนืมาแพ็คมา
ม
เราแพ็คเองทำเองทุกอย่าง
ทำด้วย ไปซื้อเครื่องบดมาทำเอาเอง
เออ
อ่า พูดก็พูดว่าทำเองทุกอย่าง
คล้ายๆผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อป
อ่า
ตอนโอท็อปดังๆอะสมัยก่อนนะ
ค่ะ
เพิ่นเก่งด้วยเนาะคิด
เออก็ทำ
ช่วยกันคิดช่วยกันทำ
คิดได้เฉย
จะลงฉลากแพ็กเกจทำเองหมด
ลูกก็ช่วย
แต่พอถึงจุดหนึ่งมันดังมากแล้ว
พอมาเจอโรงงาน
สาธารณสุขเพื่อนก็
มาวุ่นวายกับชีวิต
อืม
มาเตือนแล้ว
ทันที <laughs>
<laughs> ว่าทำไมร้านเสริมสวยขาย
<laughs> เอาหันมาทางนี้หันมาทางนี้ อืม
สมุนไพรขายหยูกยาขายแบบนี้ไม่ได้นะพวกคุณจะต้องไปขึ้นทะเบียน
อืม
อืม
อะไรมันก็ต้องมี
อ่า จ้ะเราก็ทำให้มันถูกต้อง
เพื่อนไม่ได้มาจับหรอกไม่ได้มาจับแต่เพื่อนมาเตือนว่า
ขึ้นมาแนะนำ
อืมว่าต้องทำยังไงบ้าง
มันดังแล้วนะมันดังแล้วนะ
จ้ะ
จะทำยังไงมันจึงจะต่อยอดได้
ขึ้นมาชี้แนะ
มาชี้แนะ
อ่า
อืม
เราเป็นผู้ประกอบการ
อืม
พี่เป็นผู้ประกอบการ
เอาร้านเสริมสวยขาย
อ่า
สมุนไพรไม่ได้
แล้วทีนี้เราก็หา
เออ
ผู้ดำเนินการคือเภสัชกรที่มีใบมาคุมร้านให้เราเราเป็นผู้ประกอบการ
อืม
จากร้านเสริมสวยก็เปลี่ยนเป็นเมื่อก่อนเป็นเพนประภาเลยนะ
จ้ะ อ่า เป็นประภา
ลาโบตี้
เพนประภาลาโบตี้
อ่า อืม
ครั้งแรกเป็นร้านเสริมสวยเพน
อืม
ลูกชายเปลี่ยนเป็นเพนประภาลาโบตี้ ทีนี้สาธารณสุขบอกว่าต้องเป็นเพนประภาเภสัช
ค่ะ
อืม
เราก็ต้องไปเอาใบจากหมอเจริญหมอปานีคุณหมอเพิ่นแบ่งมาให้
อืม
พอเพิ่นเป็นอะไรผัวก็หมอเมียก็หมอ
อืมเพื่อนก็เลย
เราก็เลยไปสั่ง
เพื่อนเป็นโรงงานไง
ราก30ชนิดน้ำขอขึ้นทะเบียน
อืม
ภูคาวขอขึ้นทะเบียนแล้วเราก็ไปซื้อลิขสิทธิ์ยากุมารยาสางแกมาขายด้วยไง
อืม
ทุกวันนี้ก็ยังผลิตให้กันอยู่
เริ่มต้น จ้ะ
ก็ยังทำด้วยกันอยู่
เพื่อนก็ร่ำก็รวย
เพื่อนก็ร่ำ
แล้ว
เติบโตมา
ก็รวย
ภูเขาล่ะคะภูเขามีที่มายังไงจังใดจังไปเจอภูเขา
ด้วยกัน ภูเขา ภูเขาก็เหมือนที่พี่พูดไงคือปีนั้นไข้หวัดระบาดแล้วพ่อใหญ่อ่านข่าวเรื่อง รากสามเอ้ยเรื่องภู
เรื่อง
ภูเขา
คาว
ภูคาว
ต้านไข้หวัด
เขาเรียกไข้หวัดอะไรนะ
2019
เออปีนั้นน่ะ
2019
2009 หรือเปล่าครับ
อืม
มหาวิทยาลัยขอนแก่นเขาวิจัยได้ปีนั้นพ่อใหญ่เอาข่าวนี้มาอ่าน
2009
อืม
ว่าต้านไข้หวัดใหญ่
อืม
2009 2009
ไข้หวัด2009 ต้านมะเร็ง
แล้วพี่เป็นคนเมืองเลยแล้วพี่ไหนเห็นภูเขามาตั้งแต่เกิดแบบนี้นี่
อืม
เออใบมันเป็นยังไง
ก็เลยพูดว่าตัวเองนี่กินภูคาวอยู่เมืองเลยเรื่องของเรื่องนะ
อืม
พอว่าบอกว่ากินภูคาวเขาเลยอยากได้
อยากได้
แฟนคลับ FC อยากได้ไง
มาปลูกขายเลย
ก็เลยบอกว่าเอาอยากได้จะทำยังไงอ่ะ
อืม
เราก็เลยไปหาพันธุ์มันมาจากเมืองเลยพุ่นนะ
โอ้ยบ้านใครก็มีไปหมดบ้านพี่บ้านน้อง
ไปกว้านซื้อพันธุ์ที่มันมีอยู่ใน
ซื้อเป็นต้นนี่บ่ค่ะ
ซื้อเป็นต้นมา
จ้ะ แล้วเราก็ไปปลูกไว้สวนเราที่เมืองเลยด้วย
เราไปปลูกที่สวนเมืองเลยแต่ที่แรกใช้ดาดฟ้าปลูกก่อน
อืม อืม
อืม
ดาดฟ้า22ตารางวาข้างบนนะ
อืม
ปลูกแล้วก็ใส่เป็นถุง ถุงแล้วก็มาขายถุงละกี่บาทนะ
ถุงดำน่ะ 80 บาท
80 บาท
ถุงดำๆหน่อยๆ
ขายเริ่มจากต้นก่อนนะ
ประมาณ เก้ายอด10 ยอดนี่แหละ
อืม
พอขายต้นดีแล้วเราค่อยมาขายเป็นอะไรนะเป็นลักษณะเป็นใบเนาะ
ใบแห้งครับ
อบแห้ง
ใบ อบแห้งทีแรกใบอบเอาไปตากก่อน
ที่
อืม
ต่อมาไปซื้ออบที่เขาอบขนมปังอ่ะอบใหญ่ๆประมาณโต๊ะนี้เลย
เราไปตากแดดนะ นั่นแหละนั่นแหละ
เตาอบ
เตาอบใหญ่เลยเพราะว่าตากแล้วกลัวมันขึ้นเชื้อราเนาะ
ค่ะ
เราก็มันเป็นชั้นแบบอบขนมปังเราก็ตากเสร็จเราก็มาอบไม่ให้มันชื้นเราก็ทำให้มันมีมาตรฐานขึ้นเนาะ
อืม อืม
จากนั้นก็มาทำเป็นบดไปซื้อเครื่องบดมาแล้วก็ไปซื้อกระดาษสามาแล้วก็มาซีล
อืม
อืม
ทำเป็นซองแบบโยนลงน้ำร้อนเหมือน
เท่ากับเรานี่ทั้งผลิตเอง
อืม
โฆษณาเองจัดจำหน่าย
อืม
อืม
เอง
เป็นธุรกิจครอบครัวไปเลย
ครอบครัว
ใช่
ทุกขั้นตอนเลย
อ
แต่
พอมั
ืม
พอมันขายดีแล้ว
นมียอด
ปลูกก็ปลูกไม่ไหวหรอก
ไม่ไหวแล้วให้โรงงาน
ปลูกก็ปลูกไม่ไหวโรงงานจัดการเอง
โรงงานปลูกเองหาเองเลยวัตถุดิบ
เพื่อนส่งมา
เมื่อก่อนแม้แต่ขวดแต่ฉลากแต่แคปซีลแต่จุกแต่อะไร
เอาอุ้มก็ไปดูสต็อกซะหน่อยดิ
นับส่งโรงงานหมด
เอาเดินเดินไปสต็อกซะหน่อยก็ได้ไป
ค่ะ เดี๋ยวอยู่อัน
จ้ะ
เดี๋ยวนะมันอันนั้นจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วแหละ
ใช่
แล้วเราก็ไปดูอันบัตรนี้ห้ามจะคุยเรื่องอย่างนี้ป่ะเดี๋ยวปิดแค่นี้ก่อนปิดเดี๋ยวหนูจะเอาไป
เออ อืม
หนูจะเอาไปทำอะไรของหนู ไปไปไป
มาก็บ่ได้กินข้าวได้กินแต่
ปัตตานี